ลุงพล-ป้าแต๋น คนดังบ้านกกอกเผยนิสัยจริง จ๊ะโอ๋งามพริ้ง เป็นคนแบบไหน เรียกได้ว่าณเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักจ๊ะโอ๋งามพริ้ง ที่กระแสกำลังมาแรงโลกออนไลน์ โดยเธอนั้นเป็นเจ้าของแบรนด์สครับผิวชื่อดัง CEO แบรนด์ดังและประสบความสำเร็จโดยทำงาน 5 ปี มีบ้าน 5 หลังรถอีก 5 คันจับเงินล้านก้อนแรกเมื่อปี 2560 ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของลุงพล-ป้าแต๋น คนดังแห่งบ้านกกอกนั้นก็ได้เผยนิสัยแท้จริงจ๊ะโอ๋ งามพริ้ง เป็นคนแบบไหนหลังเจอมากับตัว ซึ่งลุงพล-ป้าแต๋น นั้นเป็นคนดังร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์สินค้าของจ๊ะโอ๋งามพริ้ง ซึ่งมีภาพหลายภาพของทั้งคู่ที่ได้ถ่ายร่วมเฟรมกับ CEO สาวตอนที่ได้ร่วมงานกัน โดยลุงพลได้เปิดใจผ่านรายการดังว่าภาพที่มีการแชร์กันเป็นภาพเมื่อ 2-3 ปีก่อนว่าจ๊ะโอ๋ ติดต่อมาให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า ตอนที่ได้ร่วมงานกันจ๊ะโอ๋ก็เป็นคนน่ารักดี ไม่ได้ดูมีท่าทีไม่ดีอะไรเป็นคนน่ารักสวยพูดจาดีเป็นคนสุภาพ ตอนนั้นทำงานร่วมกันระยะสั้นๆ ถ่ายงานร่วมกัน2 วัน หลังจากนั้นก็ได้ทราบว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของแบรนด์ถือว่าได้เห็นเขาเติบโตก็จำเขาได้ แต่หลังจากนั้นที่มีงานฉลองยอดขาย ซึ่งเขาเชิญมาแต่ว่าเราไม่ได้ไปร่วมงาน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ได้พูดคุยสัญญา การลงคลิปต่างๆ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย เขาน่ารักดี เขาสวยไง เราก็บ้านบ้านเขาก็สวยคุยดีพูดหวาน ไม่มีอะไรมาก เขาเป็นเจ้าของแบรนด์พอเห็นข่าวแล้วใน TikTok ตอนแรกก็ว่าคุ้นๆ